เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะ แต่ว่าควีนโออยากจะบอกนิดนึงค่ะว่าเราอาจจะไม่สามารถบอกได้นะคะว่าเราต้องทำไประยะเวลานานเท่าไหร่ เราถึงจะเห็นผล เพราะว่าบางครั้งอะค่ะ สิ่งต่างๆ หรือว่าปัจจัยของแต่ละคนวิธีการทำงานมุมมองแล้วก็ความคิดอะของแต่ละคนมันต่างกันควีนโอยกตัวอย่างง่าย ๆเลยนะ ให้เราอะเห็นภาพเลย ดาราที่เขาแสดงละครบ้านเราอะค่ะ น้อยมากๆเลยค่ะ ที่เขาจะเล่นละครเรื่องแรกแล้วเขาดังเปรี้ยงปร้างในทันที สังเกตเลยดาราตัวท็อปตัวแม่ของวงการนะคะไม่ว่าจะเป็นอ้ำพัชราภา เป็นชมพู่อารยา หรือว่าเบลล่ารานีอะค่ะ คนพวกนี้แสดงละครเรื่องแรกอะไม่ได้ดังนะคะ บางคนเริ่มไต่เต้าจากเป็นตัวประกอบด้วยซ้ำแต่พวกเขาอะค่ะอาศัยการฝึกฝน อาศัยการพัฒนาทักษะในด้านการแสดงของเขา คือถ้าเขารู้ว่าเขายังแสดงได้ไม่ดี เขาก็ต้องไปเรียนเพิ่มเติม ถ้าเขารู้ว่ามุมกล้องแบบไหน หรือวิธีการพูดหรือวิธีการคิดเพื่อที่จะแสดงออกมาให้ได้ดีเนี่ยค่ะ เขาก็จำเป็นจะต้องไปเรียนเพิ่ม ดังนั้นแล้วอ่ะการทำออนไลน์ก็เช่นเดียวกันเลยค่ะควีนโอไม่อยากให้ทุกคนยึดติดนะคะว่ามันจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ 3 เดือน 5 เดือนหรือ 1 ปี ในการที่เราเข้ามาทำออนไลน์ใหม่ๆเนี่ยค่ะ เราจำเป็นที่จะต้องสร้างตัวตนก่อน สร้างตัวตนให้คนรู้จักก่อน พอเรามีคนรู้จัก เราก็จะเริ่มมีฐานแฟน พอเริ่มมีฐานแฟนตอนนั้นล่ะค่ะ ถ้าคุณมีฐานแฟนที่เหนียวแน่นพอ ไม่ว่าคุณจะขายอะไร คุณก็ขายได้อย่างแน่นอน สิ่งสำคัญนะคะที่ควีนโออยากจะบอกทุกคนก็คือว่ามันมีหลักอยู่ 3 ข้อด้วยกันคือ 1 คือคุณต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนก่อน ว่าคุณต้องการเข้ามาในโลกออนไลน์เพื่ออะไร แล้วข้อที่ 2 ก็คือ ถ้าคุณตัดสินใจว่าคุณอยากจะเข้ามาทำในโลกออนไลน์ ขอให้คุณตัดสินใจและเอาจริง มุ่งมั่น อยากที่จะประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์ นั่นแหละค่ะ คุณก็จะพาตัวเองเข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์ แล้วก็เริ่มทำมัน สุดท้ายคือวิธีการลงมือทำค่ะ แล้วเวลาทำเนี่ยค่ะ คุณต้องทำอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ แล้ววันหนึ่งอะค่ะ เมื่อคุณทำมันมากพอควีนโอเชื่อว่าคุณก็จะประสบความสำเร็จ แล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างรายได้จากโลกออนไลน์ได้ สิ่งสำคัญอีกอย่างที่อยากจะฝากทิ้งท้ายไว้นะคะ ก็คือว่าเราสามารถเก็บหลักฐานนะคะ คนที่เขาประสบความสำเร็จแล้ว เรามีตัวอย่างให้ดูเยอะแยะมากมายเลย ยกตัวอย่างเช่น ครูเอวาสุรัญญาธรรมสุนทรนะคะ ตอนเริ่มต้นของเขาเขาก็ผ่านความท้าทายอะไรมาเยอะแยะมากมาย แต่ในระยะเวลาแค่ 2 ปีอะค่ะเขาสามารถสร้างรายได้สร้างตัวตนและเป็นที่รู้จักมากมาย เห็นไหมคะว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์ ถ้าครูเอวาทำได้ควีนโอทำได้ คุณก็ทำได้เช่นกันค่ะ อย่าเพิ่งท้อนะคะควีนโอเป็นกำลังใจให้ค่ะ